แหม่วันนี้อากาศดีนะครับ วันอาสาฬหบูชาแหม่ อะไรนะ เมื่อคืนมี The Match อ่ะ แหมเป็นแค่เกมกระชับมิตรเกมอุ่นเครื่องธรรมดา นะ รู้แล้ว นะรู้แล้ว เล่นดีเล่นดีนะ ไม่ต้องตอกย้ำนะเล่นดี รู้แล้วนะ อืม ก็จบไปแล้วนะครับ The Match แดงเดือดระหว่างแมนยูลิเวอร์พูล นะครับก็จบไปด้วยที่แมนยูถล่ม ใช้คำว่าถล่มเลยนะ ถล่มยับลิเวอร์พูลสี่ประตูต่อศูนย์ ถล่มยับเลย เกมแค่เกมกระชับมิตรแม่ แต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจของเด็กผีเนาะ เด็กผีก็ยิ้มลื่นๆมีความสุข สี่ศูนย์ ส่งชุดใหญ่เต็มอัตราศึก นี่ ตามปรัชญาของเอริกเทนฮากต้องชนะทุกนัด ต้องทุ่มเทวากนักเตะคนไหนไม่วิ่งวากวากวาก โอ้ย โหดเหลือเกิน เอาจริงแต่เมื่อคืนแมนยูเล่นดีครับผมยอมยอมรับว่า แมนยูเป็นทีมที่พอเปลี่ยนโค้ชแล้วรู้สึกนักเตะทุ่มเท วิ่งแม้แต่ชุดสำรองของแมนยูนะครับลิเวอร์พูลยัง ยิงไม่ได้ครับผมผ่านลิเวอร์พูลส่ง ชุดใหญ่นะครับส่งชุดใหญ่ลงไปแล้วก็แมนยูก็เป็นทีมสำรองด้วย สามารถยิงลิเวอร์พูลได้อีกเห็นไหมครับ อ่ารู้สึกจังหวะวันทูจังหวะซ้อมแล้วก็หลุดเลย วิ่งขึ้นมาสี่คนต่อหนึ่งคนเลย น่ากลัวนะครับแมนยูฤดูกาลนี้ก็ ดีใจกับแฟนแมนยูด้วยครับผม เห็นฟอร์มแล้วก็ชื่นใจน่าจะ แม่ นั่น น่าจะไม่อายคนเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะจริงๆ แต่นักเตะถามว่านักเตะแมนยูยี่สิบสองคนยี่สิบสามคนที่เห็นนี่รู้สึกว่า อย่าลุ้นติด top four เลยนะครับผมว่ายากเพราะว่านักเตะ มีแต่เด็กๆมีชุดใหญ่แค่ ที่แบบ เป็นทางการนะมีแค่สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่คนเอง ที่นั้นเป็นเด็กเยาวชนหมดคงจะยืนระยะยาวไม่ได้ครับผมตามความรู้สึกที่เห็น ถามว่า ทุ่มเทไหมแมนยูทุ่มเทมากครับแล้วก็เล่นเป็นระบบไหมเป็นระบบแล้วก็ไม่กลัวครับผมเล่นตามแผนของตัวเองวันทูชิงจังหวะเดียวหนึ่งสองนะครับหลุดจังหวะหนึ่งสอง เล่นแบบไม่กลัวศักดิ์ศรีลิเวอร์พูลเลยครับผม ก็ดีใจด้วยครับผมเห็นฟอร์ม แต่สำหรับลิเวอร์พูลของเราก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะจับทางการเข้าทำของเราได้แหละ จริงก็ ตั้งแต่แชมเปี้ยนลีกแล้วนะ รู้สึกเขาจับทางแล้วก็ตั้งรับ แล้วก็อาศัยแบบช่องโหว่ระหว่างแบ็กซ้ายแบ็กขวาเราขึ้นมาครับผม แล้วก็ กองหน้าตัวใหม่ของเรา นูเนสน่าเป็นห่วงครับผม เห็นฟอร์มแล้วน่าเป็นห่วง พักบอลครองบอลไม่ได้ อาศัยแต่เล่นแต่จังหวะเดียว รู้สึกหนักใจ แปดสิบห้า ล้านปอนด์กู โอเคไงก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามโมทอยากคุยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ ติดตามแล้วก็รับชมผมจนจบครับ สวัสดีครับ